นี่ ลูกค้ามาจากสปป.ลาว
ครับ
ดูไอ้ที่นั่นเขาดูกันยังไงมันไปถึงเลยเหรอ
ไปถึงเลยจ้ะ
ถึงครับถึงทางนู้นแหละ
อ๋ออยู่ทางนู้นไปถึงเลยเหรอ
ครับไปถึงเลย
จ้ะจ้ะไปถึงเลยจ้ะ
อ๋ออยู่แถวไหน
ครับ
อยู่จำ
ของเรา
แถวจำปาสักปักเสปักเสครับ
ปาสัก ปากเซ
ปากเซอ๋อ
เออ
ปากเซก็เข้าทางอุบลเนี่ย
ครับ
จ้ะ
แต่เฮียก็เคยส่งไปทางอุบลเยอะนะสปป.
ไปทางช่องเม็กจ้ะ
ลาว ไปทางเข้าทางช่องแม็กเลยใช่ไหม
จ้าจ้ะ
ครับ
แล้วนี่มาอย่างไงมาจากนู่นเข้ามาประเทศไทยทางไหน
เขามาจากซองเมครับ
โอ้
อ๋อเข้ามาทางช่องแม็ก
ทางอุบล ครับ
เพื่อจะมาที่บริษัทนากาชินี่เลย
จ้า
ครับ
อ๋อ จะเอามา2x2 18เย็นเลยนะ5 โมง ลูกค้าครับ ชุดนี้ก็คือเป็นชุด18ออเดอร์6นะ ชุด18ออเดอร์6เป็นแบรนด์นากาชินะเนี่ยก็ ตะแกรงมีตะแกรงกันหนูด้วย ดอก18นะกระดาษแข็งๆอ่ะดอกของปั๊มนะลูกค้าแม่เหล็ก220มิลดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะ1,000 วัตต์นะดอก1,000 วัตต์นะลูกค้า ดอก1,000 วัตต์เฮียต้อยใช้ไม้20 มิล ไม้20 มิลไม้เนื้อแข็งนะลูกค้า สีก็สีแห้งช้าสี2 ชั่วโมงก็แห้งนะ ก็เป็นเขาเรียกรุ่น18ออเดอร์6นะลูกค้านุ่มๆลอยๆนะนุ่มจะลอยถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็ต้อง18ออเดอร์6เพราะว่ามัน ดอกวาง เขาเรียกหน้าเปิดฮะลูกค้าหน้าเปิดแบบนี้ แต่อันนี้จะนุ่มๆลอยๆ แล้วก็เสียงกลาง15 นิ้วนะลูกค้าเสียงกลาง15 นิ้ว เป็นแบรนด์นากาชินะตะแกรงเหล็กแล้วก็ ดอก400 วัตต์นะดอก400 วัตต์400 วัตต์แม่เหล็ก155แม่เหล็ก155นี่ก็เป็นแหลมจรวด เป็นแหลมจรวดเป็นตู้ทรงคางหมูฮะลูกค้าตู้ทรงคางหมูแต่ power ตัวเนี้ย เฮียต้อยเอาไว้ขับ 4x4 นะก็คือตัวเดียวกันฮะตัวเนี้ย เอาไว้ขับ 4x4 นะ อันนี้ของพระเขาจองมาแล้วพรุ่งนี้เขามารับฮะ เฮียต้อยเอามาขับ 4x4 เอามาทำเป็น 2x2 ก็ได้นะก็เอามาทำเป็นของ 2x2 อยู่ก็จะมีปีกหนึ่งตัว เป็นปีก็บลูทูธได้นะโหมดบลูทูธ USB ก็ได้อันนี้เลือกเพลงนะเลือกเพลงมีปรีทั้งชุดเนี่ยพร้อมสายเลยนะพร้อมเปิดเลยนะ ทั้งชุดเขาเรียกชุด 2x2 นะลูกค้า18 2x2 22,900 ฮะ 22,900 ก็ราคานี้นะลูกค้า ทางบริษัทเราไม่รวม ก็ไม่รวมค่าขนส่งนะ
ได้กินดีไทยรถแห่ครับผมส่งมอบความสุขในช่วงแรกก่อนกันแล้วกันครับ ตอนหย่อนผู้แก้มเจ้าตอนหย่อนตอนหย่อนผู้แก้มเจ้าตอนหย่อนละผู้แก้มอ่อนๆผู้สอนไผนอตอนหย่อนสอนเจ้านี่ละถามจังบาทแนะนำว่ามีแฟนแล้วบ่น้ำเห็นตั้งแต่สองเต้าตุนใจไอโยนไอโยนใจไอโยนไอโยนโยนไบ่ดอกบ่แม่นมักแล้วบ่ว่าง่ายว่าโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางยกไปโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่ไออยากตามไปเป็นคู่ซ้อน สันดอกว่าเอาพอดน้ำกันพี่น้อง ตอนหย่อนผู้แก้มเจ้าตอนหย่อนตอนหย่อนผู้แก้มเจ้าตอนหย่อนลับผู้แก้มอ่อนทนผู้ซ้อนไผ่นอมีไปละเงินคำกับแก้วหนักเน้นเน็ตแอวกับไล่ใส่คอว่าควายอยากใหญ่ใส่สมของแต่เจ้าประสงค์บอกมากับพ่อก็ออกมาบ่ได้แต่เดือนกับดาวชีวิตอุทิศให้เจ้าแค่ได้ตุ้มพา อนอนกอดกับพอว่าไงป้าอ่ะโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางอ่ะโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่ไออยากตามไปเป็นคู่ซ้อนได้บ่ได้บ่ สันดอกว่า พูดพูด ปีนี้แก้มพนางปีนี้แม่นเจ้ามีเรือยังผู้ซ้อนมัมพนางผู้ควันอ่อนยามนอนละไปตกบนเต่าละคันเม็นบุญพลากามเทพอสมหลักสองเฮาให้อายได้นอนห่วมเจ้าคำลาสิว่าจังใดละแม่นหัวใจของอายบ่าวพี่ชายยังขาดคู่มัมพนางเจ้าก็คงรับรู้มันบุญอยู่ละก็แม่นสุขลังสิพานางไปกินชาบูใส่เสื้อคู่ไปเดินเซเว่นโปรดจงเห็นแววตาของอายผู้ใดก็ได้สุขหลังให้แน่รอบ่ไหวอะต้องตายแน่ๆคันเขาบ่แลต้องตายแน่นอนคันเขาบ่แล ต้องตายแน่นอน ขอเสียงคนบ่มีผัวดังๆแน่เลย ขอให้ได้เป็นคู่ทุกคนกันแล้วกันครับผมค่ำคืนนี้นะฮะ สวัสดีด้านนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางอ่ะโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่ไออยากตามไปเป็นผู้ซ้อนสั่นดอกหอมาโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่เดินดงพงใดมีไปคนห่วงทางอ่ะโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยังไปใส่ไออยากตามไปเป็นผู้ซ้อน สันดอกว่า คนโสดโยกแรงๆโยกแรงๆได้หรือเปล่า พิเศษ คนแอบชอบแฟนชาวบ้านกันแล้วกันครับผมรอบนี้ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาดังๆเนี่ยจ้า